สำหรับผมนั่นเองวู้ฮู้นะครับผมนะ ผมเพิ่งกลับจากการเข้าค่ายนะครับผมนะแล้วผมก็จับมดนางพญาได้ ประมาณสามตัวนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับผมนะ และนี่คือโฉมหน้าของมดนางพญาทั้งสามตัวที่ผมจับได้นะครับผมนะ ซึ่งมดตัวแรกนะครับ เราเริ่มกันที่มดตัวนี้กันเลยนะครับ มดตัวนี้นะครับ เป็นมดคันไฟนะครับผมนะ เป็นนางพญามดคันไฟตัวใหญ่เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูแล้วกัน นะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยครับเพราะกล้องมันไม่ได้ชัดขนาดนั้น นี่นะครับมดคันไฟนะครับ วางไข่แล้วด้วยนะครับผมนะ ถ้าคุณเห็นไข่ฟองขาวตรงนู้นนะครับ มันจะลดแสงลงนิดนึง ใช่ครับ ตรงฟองขาวจุดๆนั่นแหละครับ คือไข่มัน เมื่อเรามาดูมดตัวต่อไปนะครับ ซึ่งมดตัวนี้เนี่ย เป็นมดผมไม่ทราบชื่อมันนะคะผมนะว่าเป็นมดพันธุ์อะไร แต่ถ้าดูจากตัวนี่แล้วเนี่ย คือมันเหมือนเป็นสกุลในของไบโอคัลเลอร์นะครับผมนะ ซึ่งพันธุ์นี้คือผมไม่มั่นใจเลยนะครับผมนะ ว่าคือมันจะเป็นมดพันธุ์อะไร แล้วมัน คือมันมีการเลี้ยงยังไงนะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วนะครับ คือมันเหมือนจะออกอยากออกมามาก ๆเลย แล้วก็มาถึงทีเด็ดของเรานะครับผมนะ ก็คือเจ้ามดตัวนี้นะครับผมนะ เคยสังเกตเห็นอะไรแปลกๆไหมครับ มดตัวนี้เพื่อนผมให้มาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะผมนะ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับผมโอ้ยใจเย็นใจเย็นแอนคานาดาแอนคานาดาใจเย็นใจเย็นใจเย็น ก็คือมดตัวนี้เพื่อนผมให้มาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมนะ แล้วผมก็จับได้อีกตัวหนึ่งผมก็เลยคิดว่าเออเป็นสายพันธุ์เดียวกันลองรวมรังกันดีกว่าคำว่าพันธุ์นี้สามารถรวมรังกันได้นะครับ แล้วผลปรากฏก็คือ รวมรังกันได้ครับ อย่างมีความสุขโดยสันติภาพนะครับผมนะสองตัวนี้อยู่ในรังเดียวกันเลย งั้นเอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปการรีวิวมดครั้งนี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรื่องกดเนื้อขึ้นมาด้วยนะครับ และอย่าลืมตั้งชื่อมดแต่ละรังด้วยนะครับ ตั้งชื่อมาเลยครับผมนะว่ารังไหนจะเป็นรังไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน bye bye สวัสดีครับ